ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ตูนตั้งใจที่จะทำคลิปนี้มากๆนะ คลิปนี้ตูนจะทำในหัวข้อที่ชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวที่คุณนับถือไม่ว่าจะเทพองค์ใดศาสตร์ใดนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้หมด ตรงไม่ตรงยังไงนะคะ คอมเมนต์กันมาได้ แต่ขอคอมเมนต์แบบสุภาพนะคะ เพราะว่ามันสาธารณะเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่เข้าใจกฎเข้าใจกติกานะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของทุกคน ที่ผ่านมาเจอคลิปตูนท่านอยากจะบอกหรือสื่อสารอะไรกับคุณในช่วงนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็นึกถึงหน้าท่านเอาไว้ดีๆนะคะ
Vidmahi Samshanavasinai Dhimahi Tanu Kali Prachodayat.
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตูนจะเปิดไพ่ใบซ้ายนะ เอ้ย จะเปิดไพ่ข้างซ้ายนะคะ จะไม่เปิดข้างขวา
Tanu Kali Prachodayat. Om Kalikayai Cha Vidmahi Samshanavasinai Dhimahi Tanu Kali Prachodayat. Om Kalikayai Cha Vidmahi Samshanavasinai Dhimahi Tanu Kali Prachodayat.
แสงสว่าง สิ่งที่ตูนรู้สึกได้ก็คือ ช่วงนี้จังหวะนี้ ทุกอย่างเปิด ดวงเปิด ฟ้าเปิด เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ไม่ว่าตัวคุณจะเริ่มทำงานก็ดี เริ่มหาเงินก็ดี เริ่มปฏิบัติหรือประพฤติอะไรที่มันเกี่ยวกับร่างกายตัวเองก็ดี ความคิดก็ดี การวางตัวบุคลิกทุกอย่างก็ดี คำพูดก็ดี จิตใจก็ดี สติปัญญาก็ดี ทุกๆอย่างคือล้วนแล้ว ฟ้าประทานฟ้าเปิด เป็นดวงที่รู้สึกว่า ฟ้าใหม่ แล้วนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน คือมันประมาณนี้เลย คือตัวไม่ได้ตลกนะ แต่แบบว่า ความรู้สึกมันประมาณเนี้ย เพราะว่าคุณได้แสงสว่าง ไม่ว่าตัวคุณจะผ่านเรื่องราวอะไรแย่ๆมาก็ตาม แต่ตัวรู้สึกว่าทางออกคือแสงสว่าง และแสงสว่างเนี้ยมันจะนำพาตัวคุณน่ะไปสู่ภพภูมิที่ดี เช่น ตัวไม่ได้บอกว่าตัวคุณตายนะ แต่แค่สู่ภพภูมิที่แบบว่า เช่น มีหน้าที่การงานที่ดี มีการเงินที่ดี มีชื่อเสียงที่ดี เป็นเจ้าคนนายคนก็ดี หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นสิ่งดีๆ อันนี้มันเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วตูนแค่รู้สึกว่าพลังงานเนี้ยมันเป็นพลังงานที่ดีมากๆ ดีจนรู้สึกว่า ตัวคุณจะรู้สึกได้เองว่าอันนี้แหละคือตัวฉันเอง เทียบกับอดีตที่ตัวคุณอะเคยผ่านมาช่วงแบบ 2-3 ปีก่อนอะไรเงี้ย คุณลองสังเกตตัวเองช่วงนั้นดู เพราะตูนรู้สึกว่า ปัจจุบันเนี้ยตัวคุณเริ่มตื่นรู้มากขึ้น เริ่ม เสพข่าวน้อยลง เริ่มแบบว่าหันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น เริ่มแคร์ตัวเองมากขึ้น เริ่มแคร์คนภายนอกน้อยลง อันนี้คือพลังงานที่ตูนรู้สึกว่ามันดีมากๆ และตูนอยากให้ตัวคุณอะคงตรงเนี้ยไว้นะคะ บางคนอาจจะเกิดวันที่ 19 มีเลข 9 เลข 1 ท้ายบัตรประชาชนก็ดี หมายเลข บัตรประชาชนก็ดี หรือเบอร์โทรศัพท์ก็ดี หรือว่าเป็นเดือนเป็นปีเป็นเกิดอะไรประมาณนี้ก็ว่าไปนะคะ เดือนมีนาคมที่ผ่านมาตัวคุณได้มีการพบหรือว่าได้ทำอะไรใหม่ๆ เริ่ม ทำสิ่งใหม่ๆ มีโปรเจกต์ใหม่ มีงานใหม่ ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนขั้น ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองแบบ มีเป้าหมายกับมันตั้งแต่หลายปีหลายเดือนที่ผ่านมาจนณปัจจุบันเนี้ยสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องที่ดีและตัวรู้สึกว่า ทำต่อไปเรื่อยๆ อันนี้แค่ไพ่หนึ่งใบนะ แค่ไพ่ใบเดียวนะ มันหลากหลาย energy เพราะตูรู้สึกประมาณนั้นนะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกก็คือเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ทำได้ทำ ปรับได้ปรับ แล้วชีวิตจะดีขึ้น คิดแต่สิ่งดีๆ ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ว่าใครจะพูดจาว่าร้ายใส่ร้ายเราก็ตามแต่ให้เราอโหสิกรรมให้เราแบบขอบคุณนะที่ 1 2 3 4 5 แต่เราขออโหสิกรรมตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป อย่าได้พบเจอกันไปยังแบบชาติหน้าเลยอะไรประมาณนี้ให้มันจบแค่ชาตินี้พอ ไม่ว่าจะติฉินนินทาเราก็ดี ไม่ว่าเขาจะพูดร้ายอะไรเราก็ตามแต่ให้เรามองเป็นสัจธรรม เพราะว่าคนทุกคนไม่โดนนินทาก็ไม่ใช่คนนึกออกปะ แล้วตูนแค่รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวคุณพูด สิ่งที่ตัวคุณทำ สิ่งที่ตัวคุณพยายามปฏิบัติต่อใครสักคนหนึ่งในทางที่ดีอะทำไปเถอะ สิ่งเหล่านี้ต่อให้มันจะไม่เห็นผลกับคนที่แบบคิดชั่วทำชั่ว แต่ ผลตรงเนี้ยมันมีผลต่อองค์พ่อองค์แม่หรือเทพเทวดาที่เขาปกปักรักษาตัวคุณอยู่อะ แม้กระทั่งญาติที่แบบปกปักรักษาตัวคุณด้วย หรือว่า เป็นใครก็ตามแต่ที่เป็นเทพเทวาเงี้ย เขาชอบพลังงานคุณมาก และอยากให้ตัวคุณอะประพฤติปฏิบัติแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆ อย่าได้หยุด ยิ่งสวดมนต์ยิ่งดี ทำทุกวันให้เป็นรูทีนนะคะ ไม่ว่าตัวคุณจะคิดจะทำอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขา support คุณเสมอ ถ้าตัวคุณรู้สึกว่าขนลุก แล้วรู้สึกว่าคลิปเนี้ยมันตรงกับสิ่งที่ตัวเองต้องการมากๆ งั้นแสดงว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณผ่านตูน เพราะว่าตูนนึกถึงท่านแล้วก็บอกแบบ เลยว่ามีอะไรสื่อสารผ่านไพ่ได้เลย แล้วก็จากไพ่ก็คือผ่านตูนได้เลย สรุปก็คือ 6 นาทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่ตูนพูดนี้เป็นพลังงานที่ดีน้อมรับได้เลยนะคะพิมพ์น้อมรับใต้คอมเมนต์ได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามตูนให้ไม่เกิน1สัปดาห์นี้อีกไม่กี่สัปดาห์นี้ตัวคุณชีวิตคุณจะดีขึ้น ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ตูนไม่พูดตูนแบบเป็นพวกที่ ไม่เน้นพูด แต่ให้ผลมันส่งไปถึงคุณเองนะคะ ตูนอ่านไพ่แค่ให้แบบเตือนสติ ที่เหลือให้คุณไปคิดพิจารณาเอาเองว่า หลังจากนี้ฉันจะดำเนินชีวิตยังไงต่อนะคะ ชอบไม่ชอบคลิปนี้ยังไงก็ คอมเมนต์มาได้นะคะแล้วเดี๋ยวตูนจะทำคลิปแนวนี้อีกนี่แค่ไพ่หนึ่งใบนะมันควบคุมครอบครองจักรวาลมากๆ ใครที่มีปัญหาเรื่องสมาธิสั้น เข้าใจ ยากมากกับสิ่งนี้ทำยากมากกับสิ่งนี้ลอง ประพฤติปฏิบัติหรือว่า หาความรู้ใส่ตัวแล้วตูนจะรู้สึกได้เลยว่าตัวคุณจะเก่งขึ้น ไม่3 ถึง 7 วันหรือ10วันหรือไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์ตัวคุณก็จะเก่งขึ้น อะไรก็ตามแต่ที่ตัวคุณคิดว่าเฮ้ยมันจะได้หรอเฮ้ยมันจะเป็นของเราหรอมันจะเป็นของเราในไม่ช้าถ้าไม่ใช่ก็มีเหตุจำเป็นต้องออกไปแต่ถ้าใช่มันจะเข้ามาหาเราเอง ประมาณนี้เช่นคนที่ใช่ บางคนรอคนที่ใช่ รอแล้วรอเล่าไม่เห็นเจอเพราะว่าอะไรศีลยังไม่เสมอกับตัวเราเรายังดึงดูดพลังงานลบๆเข้ามาหาตัวเองอยู่เลย ไฟตรงนี้มันเลยยังดับอยู่มันยังแบบมืดมนมันเลยมองไม่เห็นเส้นทางว่าใครจะมาทำร้ายเราใครจะเข้ามาหักหลังเราใครมาจะทำแบบไม่ดีไม่ร้ายกับเราไหมอะไรประมาณเนี้ย ใครจะว่าอะไรเราไหมคือกลัวไปหมด สิ่งหนึ่งที่ตูนอยากจะบอกเลยคือ องค์พ่อองค์แม่ไม่ว่าจะเป็นพระแม่กาลีก็ดี สายพญานาคก็ดี พญาครุฑก็ดี ปู่ฤาษีก็ดี พระพรหมก็ดี พระแม่ธรณีก็ดี ท้าวเวสสุวรรณก็ดี ไอ้ไข่ก็ดี หรือน้องกุมารที่ตัวคุณเลี้ยงอยู่อ่ะก็ดี อะไรก็ตามแต่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวหรือว่าอะไรก็ตามแต่รวมถึงพระที่บ้านคือคุณพ่อและคุณแม่ถ้าสองข้อเนี้ยคุณประพฤติปฏิบัติดีตูนบอกเลยว่าชีวิตคุณดีมากๆตูนให้ไม่เกินแบบเดือนหนึ่ง ประพฤติปฏิบัติดูแลเขาดีๆ ชีวิตจะดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือทันทีไม่เชื่อ คุณกดเซฟคลิปตูนไว้เลยแล้วก็ดูด้วยนะว่าหลังจากที่ตัวคุณอะดูคลิปนี้หรือว่าผ่านมาเจอคลิปเนี้ยหลังจากเนี้ยชีวิตคุณเป็นยังไงบ้าง ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ